แนวอื่น
ขอบอกขอบใจเด้อแม่แหล่เนาะ
เอ้ยพุดดิ้งอะมันตะกะ มันเออนั่งนั่งถ้าไม่นั่งแม่ไม่ให้กินโอเค
นั่งลงนั่งลง
เขานั่งรอเขานั่งรอเขากลัวเขาไม่ได้กิน
นี่นี่บ่เด้งนี่นี่นั่นน่ะมันเห็นอยู่โอ้นั่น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  ทำไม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 บ่ได้แกล้งหมาเด้อดิเด้อ สวัสดีครับวันนี้ ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันมันนอกนะทุกคนเนาะ พากันมาเฮียงที่รักวันนี้
มาซื้อของให้ลูกนะคะ
ซื้อของให้ลูก
เอาบอกที่หลัง
พอดีเราได้รับ แม่เราซอยงานเนาะ ลูกสาวหลาเราก็เกิดได้ห้ามื้อ มาเสียชีวิต หรือหรือว่า แม่เราซอยซอยงานเพิ่นว่าเนาะ แม่กับพ่อนั่นแหละ พ่อก็คือแฟนแม่แหล่นั่นไงเนาะซื้อเราซื้อก็ลืมถามลืมซื้อเราขอโทษเด้อพ่อเด้อ แฟนแม่แหล่นั่นแหละเนาะแม่แหล่แม่จตินา แม่แหล่โซตาย อยู่อเมริกานั่นแหละเนาะ เราเบิ่งคลิปบัดนี้เห็น ว่าเออแม่สิกินท่าน้ำเด้อนะ เฮามาจอดอยู่หน้าร้านนะมาเปิดคลิปอยู่หน้าร้าน อาหารหมาอาหารสัตว์นั่นแหละเนาะ
หลานเขาจนรอว่าเขาสิมาซื้อ ที่จริงเราปิดแล้ว
บ่แม่นเราปิดทุ่มครึ่งตอนนี้ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว
เอาวะ โอ้
หรือว่าเจ็ดเจ็ดโมงตอนกลางคืนเนาะ กำลังสิลงไปซื้อแล้วก็ขอบอกขอบใจเด้อแม่ที่ซอยงาน ลูกสาวหลาเขาก็เกิดได้หามื้อกับสวัสดิ์ก็ให้งื้อๆอยู่โอ้เบิ่งในคลิปเก่าๆก็ จะสิให้นำเนาะเมียให้โดนโพดเว้ย เด่นบทซึ้งโดนแห้งเว้ยเพิ่นก็สิโตนมานั่นแหละ ไปลงไปซื้อนำกันปะ คอยแม่ร่ำๆรวยๆเด้อแม่ โอนมาให้ เลี้ยงลูกผมเนาะ ลูกเจ้าของบ่มีก็เลี้ยงลูกหมาไปซะ ลูกหมาผมไปซะก่อนเด้อแม่เด้อ ผมกำลังปั๊มอยู่ น้องสาวผมก็ท้องแหละ น้องสาวแท้ๆก็ท้องก็ได้แหละ โอ้ ปวดหัวเลยบัดเครียดเลยผมบัดนี้ ต้องหาเก็บเงินไปปรึกษาหมอเลยอะ มันจะสิฮู้เนาะไผเป็นหยังเป็นหยัง ปรึกษาหมอเรื่องลูกกันแหละนี่มาฮอดร้านแล้วทุกคน ร้านอยู่เส้นหน้า โลตัสเส้นโลตัสวรินทร์เลยเนาะ ทางทาง
ตัวนี่นี่
ซื้ออย่างเดียว
ไอ เอาเอาเอาตัวนี้เธอจังกินแน่นี่
บอกแม่ได้เสียเอาไปเอาซื้อไปใส่อีกเอาไปให้ตัวใดนำ
บ่เฮาก็สิแบ่งจากกระสอบที่เฮาซื้อนั่นล่ะไปให้หมาจรนำเพราะว่า เขาสิรู้บ่เราเว้า <laughs> บ่มีไผเบิ่งดอกเนาะ
เออ
เราก็ก็สิเอาให้หมาจรอยู่บริษัทมีอยู่ที่จริงมันมีสี่ตัวตอนนี้มันเหลือสามบ่รู้ว่าตัวนั้นหายไปไสก็สิเที่ยวให้ข้าวให้น้ำลักให้เอานะค่ะลิโตนเธอเธอบ่มีไผเอาข้าวให้กิน
แม่สิ
อ่า นี่นี่ถุงตัวนี้จ้ะนี่จักบาท
ทุก
ไอ้สีฟ้านี่นะ
ไม่เพิ่นเพิ่นก็เอาตัวนั้นดีล่ะ
อ๋อกระสอบหนึ่งบ่
เอาเอาไว้กระสอบนั่น
เออกระสอบ
ยี่สิบโลบ่
เอาสิบโลก็ได้
สิบโลมันหมดได้เหลือแต่ซาวถ้ายี่ห้อนี้
โอ้เราเหลือแต่อันใหญ่ ถ้าอันใหญ่มันมีเหลือหายไหม
ซาวโลจักบาทครับ
เดี๋ยวซาวโลหกร้อยห้าสิบ
มันใหญ่โพด
ถือกว่านี้ก็มี
อย่า
มันเบื่อมันไม่กินอืม
อย่ามันเบื่อ
แต่สิบโลก็จะเหลือแต่กินดี ยี่ห้อกินดี
บอกโอ้สีนี่นี่บอก
ใช่ใช่โอ้
มัน
สีเดียวได้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีนี้ มันจะเป็นสีเดียว
มันบ่ค่อยกินเนาะแม่น
ถ่ายคลิปนี้ได้ป่ะค่ะ
หายเลยหายเลย
มันบ่ค่อยกิน
เอาตัวใด
ทายท่านี่ไร น้ำท่านได้อาบอยู่
<laughs> อันนี้ อันนี้ของอีหยังเนี่ย
ใส่
แมวเหรอหรือหมาเออ อันนี้มันเป็นเหมือนของสมาร์ทฮาร์ทป่ะ
แม่นบ่
เออมันเป็นสมาร์ทฮาร์ทแต่ว่าถ้าสิแบ่งซื้อสมาร์ทฮาร์ทไปก่อนก็ได้มื้อนี้จักหน่อยหนึ่งเพราะแบบนี้เธอกินอยู่
ไปจะ จะจะไปซื้อ
โอ้ยหรือว่าเอาแบบ
เอาเป็น
ไอ้นี่ไปก่อนจะเอาไปให้หมาจรด้วย
เอ้ยเป็นสอบมากเมื่อใดสิ
เออเดี๋ยว
โอ้บอกยากคือกันเด้อ
บอก
มีแต่ยี่ห้อกินดี
สอบสิบโลนะ
มียี่ห้อที่อะไร
งั้นเอาตัวนี้ไปก่อนลูก
ลอตโต้ก็มี
ยี่ห้อใดฮะ
กินดีลอตโต้ ตัวนี้ นี่
มันเป็นเม็ดสีใดอ่ะ
สีเดียว สีเดียวไปเลย
บ่ด้วนตัวนี้เม็ดสีเดียวนี่ลองดูบ่
ใส่ อันนี้จะเอาไปให้หมาจรหน่อยนึง ติดรถไว้
เอาไปให้หมาจร
อันนี้เอาให้หมาจรเนาะ
สามโล สามโลเลยเนาะ
แอนพอร์ตสามโลร้อย
สามโลร้อย
อันนี้มันมันสีอ่อนๆเท่าไหร่
เป็นเม็ดแนวนี้
สีอ่อน อันนี้จะเข้มขึ้นหน่อย
เนี่ยสิตัวหมาจรก็เดี๋ยวเอาไปให้หมาจรนำบัดนี้
ถ้ากินดีจะสีอ่อนกว่า
เพิ่นเป็นคนอ่อนไหวทั้งกับหมาเนาะหมาอยู่ใกล้ๆที่ทำงานที่ทำงานเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แต่ราคา สามร้อย
หมาจรอยู่แถวสะพานมูลมัน
ตัวนี้มันสิบ่แสบกว่าบ่คือแพงกว่า
เพิ่นก็สงสารไปเลยมันก็เอานั่นเอานี่ไปให้หมาจรเอา
น่าจะแจ่ม
มันบ่ได้สี
ห่อข้าวห่อน้ำบางทีเราก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
มันขึ้นขึ้นน้ำ
มันเม็ดสีอะไรอันนี้
เพิ่นเป็นคนรักหมารักสัตว์นั่นแหละ
สีเดียว
บ่บ่เอาสีนี้บ่
เขาก็บ่ได้โทษเพิ่นดอกคือว่าเนาะ
สีมันไม่ไม่เข้มเท่าตัวนั้นบ่
ทำบุญไปในตัวเนาะ
แมนบ่เข็มใช่แต่ว่ามันเม็ดเม็ดมันเป็นแบบ
มีน้อยเราก็ทำตามตามน้อยนั่นแหละเนาะแต่หมาจรอยู่ฝั่งพู้นมันหลายเป็นร้อยๆเป็นพันโตพู้น
กลมๆเล็กๆก็ ก็ว่าจังได
เอาให้
มัน
ดีล่ะ
จั่งใดก็บ่คู่กันดอก
ยังแบบมันแข็ง
ตัวอย่างก็
ส่วนมากก็มี
ก็แบบ
บ่มี
คนทางอื่นเอามาให้
ยาก
ตัวอย่างก็ยังบ่ได้แพ้ที่
อ๋อตัวอย่างบ่มีบ่ ตัวนี้มันสีอ่อน
อะไร
กำลังพิจารณาว่าสิเอาถุงใด
ไส
จะให้เธอเปลี่ยนแหน่ก็ได้จากตัวนั้นอ๋อนี่ไงนี่นี่มันเป็นตัวนี้นี่
โอ้
ตัวนี้เธอไม่ค่อยกินหรือเปล่าอะ หรือจะเอาตัวนี้
คือจะเอาสีอ่อน
สีอ่อนบ่
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่อันนั้นสามร้อย ไอ้สีส้มสามร้อย
อันนี้สามร้อยอันนี้สามร้อยห้าสิบมันก็สิแซ่บกว่าสามร้อยตัวเนาะ
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบตัวนี้สามร้อย
แม่น ต่างกัน
บ่
แม่นแต่เรา ยังไม่คุ้นตัวนี้นะว่าเคยเอาให้หรือเปล่าแต่แต่ไม่รู้สีเม็ดมัน
ย่างง่ายยังบ่ยังบ่เคยเห็นมาซื้อเลย
เออ
เป็นเป็นเม็ดสีน้ำสีน้ำตาลบ่
น้ำตาลอ่อนมันบ่
นี่ เบทาโกเหมือนกันแต่ว่าสีจะ
เบทาโกเหมือนกัน
สีสีมันจะเป็นเม็ดมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่าจะเป็นเม็ดกลมแล้วก็สีเข้มกว่าตัวนี้
อ๋อ
อืมอ่ะลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะแทนไฟดอก
เอาละ
เอาตัวนี้ละ
มันก็สี
บ่กินก็ได้หมาจรให้เจ้า
เออ
ยกออกที่ละผู้หญิงผู้หญิงนั่นยกออกมาสอบนั่น
โอ้ยหนัก
มันก็จะนัวๆเข้มๆเหมือนกันล่ะ
แม่นอยู่เอาไปผสมพวกอาหารกับตับกับหยังให้คือเก่า
สอบนี่สามร้อยห้าสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ
เทไว้ให้เบิดมื้อมันก็บ่เงิน
ร้านนี้เพิ่น
ซื้อไปซื้อออกไปให้หมาจร
เพิ่นจะ ขาย บอกง่ายๆก็ขายถูกกว่าห้างพู้นแหละทุกคนเนาะ
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่เอาก็ได้เดี๋ยวจะเอาอันนั้นแบ่งให้นาง
ไผ บ่ได้เปรียบเทียบหรอกว่าห้างอยู่ไสเนาะแต่ว่าลองมาลองเบิ่งก็ได้เส้นหน้าโลตัสวารินเนาะ
เอาแบ่ง เอาขนมให้ลูกอยู่บ่
เอาอาหารป๋องซี้นะ
โอ้เอออาหารกระป๋องแม่นแม่น
เอาไป บำรุงแม่
มันมาก
ลูกที่ตายไปแล้วกินบ่ได้ก็บำรุงแม่มันซะก่อนเนาะ
ที่เราซื้ออาหารกระป๋องให้มา
แม่หมานั่นแหละ
ร้านกระป๋อง
ได้อันนี้สอบหนึ่ง
นี่ไงเขาไปกระป๋องหรอกประมาณห้าบาทประมาณห้าหมดเลยเนี่ยที่ว่าลดราคา
อ๋อที่ค่อยเคยซื้อใช่ไหม
สามปองร้อยหมด
เออ
ประมาณห้าเบิดแล้วบ่
โอ้ยเขายุ่มไปเบิดล่ะ
ไปแล้ว เขายุ่งไปเบิดแล้วเนาะ
โอ้โออุปกรณ์เขาเอาไปสองฟองเนาะเบิดแล้ว
เนี่ยมันยังฟองฟองลงกันเลยให้หมอมาอยู่แล้วถ่ายก่อน
โอ้
จะมีแต่เอโฟ
โอเค
เอาขนมมากินอ้วน
เอาขนมก่อนกันนะเอาขนมอยู่ใส่
เอาขนมมา
นี่บอก
ขนมเหลือจักอย่างบ่นี่ พ่อค้าขายดีโพด
อันนี้อยู่บ้านยังไม่หมดเลยนะเอาเอาแบบนี้ให้นางไปกัดเล่นก็ได้
มันไม่กัดแล้วมันจะกินเลยทีนะ
กินไหนพ่อแก๊สไหนพ่อ
เออมันกินได้ด้วยอยู่
กินได้แฮนได้
อืมคนละโตพอดี
กัดได้
คนเลย
อืม
เอ้ยคนละอันพอดีสามตัว
สามตัว
อันนี้มันกินได้เหรอเหมือนเห็นในเพจเขาบอกมันไปติดคอหมาน่ะ
มันบ่หยำไง
บอก
ตัวไหนติดคอ
อีขาวๆเนี่ย
หมาอยู่บ้านมัน
ขาวๆนั้นเป็นหนัง
เออ
แต่ถ้าเป็นรูปกระดูกเป็นกระดูกบด
มันมัน มันมัก มันมักหยำนะเดี๋ยวมันก็กลืนนะ
ตะกะตะกะเนี่ยเอาอันนี้ไปให้กินอันนึงอันนี้เอาไปอีกบอกโอ้ยโอ้ยคอหอนยาอันผู้ดี
ขอบอกขอบใจเด้อแม่แหล่เนาะขอให้ร่ำรวยๆเด้อมา
เอานี่อีกอันนึงบอก
มาลงทานกับหมาทำบุญทำทานกับหมา
สามอันก็ได้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยผมเนาะ
เป็นสี่ร้อยสิบบาทครับ
เห็นแต่แม่สอนให้ฟังว่า เฮ้ยเจ้าบ่เพิ่นบอกกับเมียเพิ่นเนาะ
โอนจ่ายบ่
เห็นแม่มาสอนให้ฟังว่า
จ่ายเลย
พ่อเลาว่า เฮ้ยเจ้า เจ้าบ่กินทานกับบ่าวอั๋นบ่เพิ่นว่า กินทานลูกตายเนาะ ลูกหมา <laughs> เห็นแต่ เห็นแต่แม่แหล่สอนให้ฟัง จะได้ก็ขอ ขอบอกขอบใจพ่อนำเด้อเนาะ แพทตานำนั่นแหละ มีโอกาสคงได้เจอกันอยู่ไทยอยู่ลาวนะทุกคนเนาะ เนาะแม่เนาะ จั่งมาเที่ยวมาเที่ยวไทยเที่ยวลาว
เอาลงเอาลงไหน
ฮะ
เอาลงอะไร
YouTube
โอ้ย
YouTube
ยูทูบเลย
ทำกับเพื่อนๆที่ลาวด้วยกันเขาพาเฮ็ดกันเฮ็ดพาเฮ็ดอยู่นำเพิ่น
มาซื้อของร้านเพิ่นโดนแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยได้มาถ่ายร้านเพิ่น
ว่า
ร้านประจำ
โอ้ยบอกโอ้ยจะทายสอนน้ำยังหวานเลย
เจอกันได้เจอกันได้อั๋นบ้านนอก
ขายแบบบ้าน
เน็ตช้ามาก
ภาษาไทยนั่นแหละอั๋นบ้านนอก มันพอได้เบิ่งเจ้าของหน่อยหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุ้ยไผเบิ่งเฮาก็เบิ่งกันเองสองสามคนจังซี่ <laughs> เท่าไหร่
ใจเย็นไม่เขาบ่ได้อยู่แอปนะ
เขาจะเอาเขาไปเลี้ยงลูกบัดนี้
บริษัท
เป็น ร้านขาย กระทัดรัดแบบแต่ว่าอบอุ่นก็
E หนึ่งศูนย์
มีเกือบทุกอย่างอะแต่ว่ามันเบิดมื้อนี้ มาบ่ทัน บาง บางอย่างมันก็ขายถูกกว่าห้างเพิ่นเดะนี่ ใครอยากมาซื้อก็ไปลองแวะเบิ่งเนาะ เส้นหน้าโลตัสหม้องยูเทิร์นหน้าโลตัสวารินเนี่ยเนาะ จึงเยื้องโล
ลูกค้า
เยื้องๆเออ
ปปปป่ะ
ใช่เยอะนะ
เอฟซีปปปป่ะ
สปปลาว ใช่ล่ะ
ฝากด้วยฝากด้วย
อ่ะ
ถ้าแวะมาอุบลเนาะ
เข้ามาบ่อยนะใกล้ๆไปไหน
โอ้อยากได้อยู่อ้วนอยากได้บ่นั่น
ฮะ
เอาไปจักคัน
อยากได้มีเงินซื้อ เปิดรถไหม
รถหน่อย ขากรอบนี่บอกแก
มีอ่ะ
ได้แล้วไปสอบหนึ่ง
โอ้โห
พอได้ยังแน่นี่
ได้ขนม
ได้ขนมกับอาหารเม็ด
กับอาหารเม็ด
ไปหันเม็ดสอบหนึ่ง
เอ่ออาหารเม็ดสอบหนึ่ง
ขนมหมาหนึ่ง
เนี่ยคือหก
สาธุสาธุ
กับคุณมากับขนมหมาเด้อแม่เนาะ
เอาไปให้หมาทางไหนล่ะนี่
มาจากของนำ
หมา หมาเจ้าของนำหมาจรนำ
นี่สีแดงไว้ให้มาจอนอยู่บริษัทนำเลี้ยงเธอบ่มีไผเอาเขาให้
แม่โอนมาห้าสิบห้าสิบเหรียญก็สิที่เหลือก็สิเลี้ยงคนนำเนาะแม่เนาะหมาก็กินคนก็กินนำกันนี่แหละ
ใครอยู่เพจไอ้ ท่ากบเนี่ยเขาจับไปทำหมันให้มีตัวเมียตัวหนึ่ง
ไปทุกคนเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเดี๋ยวไปป้อนลูกป้อนเต้าก่อน
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
กลับแล้วพ่อค้า
ครับผมขอบคุณมาก
เห็นแล้วเส้นหน้าโลตัสนี่แหละ เอาเนี่ยครับผม ไปทุกคนไปเจอกันอยู่บ้าน โอ้ยมาหอดกันปล่อยบ่เหรียญนำกินอยู่หน้าบ้านโลด
แตกตรวจตรวจอยู่ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นค่ะลูก พูดได้ละคุณ ทีมงาน
ใจเย็นเด้อ
โอ้ยโอ้ยคุณแม่เขาแบบเขาหิวมากเขาเป็นแบบ
ให้ปล่อยมาเล่นหน้าบ้านเนาะ
เห็นขนมไม่ได้แล้วเขาตะกะมาก
ให้หมารีแลกซ์หน่อยหนึง มาเด้อมาเด้อบ่ลิงนี่
อุ้ย
ทำไม
ขาข่อยเลยสิเป็นแนวอื่น
ขอบอกขอบใจเด้อแม่แหล่เนาะ
เอ้ยพุดดิ้งอะมันตะกะมันเออนั่งนั่งถ้าไม่นั่งแม่ไม่ให้กินโอเค
นั่งลงนั่งลง
เขานั่งรอเขานั่งรอเขากลัวเขาไม่ได้กิน ยำในลูก นั่งลงดีๆโอ้ยเสียวมือดีถ้าเพื่อนได้กินอีหยังแล้วเพื่อนสิตะกะแห้ง
โอ้
ของน้องของน้องน้องยังเคี้ยวไม่หมดเลย
แม่แหล่ ลูกสาวหลายคือคือหยำคอยแต่ลูกนะ
<laughs> คุณ พุดดิ้งนั่งดีๆใจเย็นๆนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเคนั่งลง
คือหยำคอยแท้ คือหยำคอยแท้ นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ถ้าไม่นั่งแม่ไม่ให้กิน นั่งลงก่อน
นั่งลงก่อน
นั่งลงโอเค
มาฮอดก็แจกขนม
คัน คันเห็นขนมเพิ่นนี่สิตะกะตะกันกว่าหมู่ อุ๊ย
เออ
ใจเย็น ๆ ลูก ใจเย็น ๆลูก
เห็นขนมอะตะกร้ารถมา
คิงนั่งลง คิงนั่งลง นั่งลงเออ
ขอบอกขอบใจเด้อแม่แหล่เนาะ ให้ลูกให้เต้า ให้ร่ำๆรวยๆกว่าเก่านั่นน่ะ
น้องยังหยำเป็นจุ่มปวกอยู่
บำรุงแม่เนาะเพราะว่าลูกมันตายแล้ว ก็สิแบ่งไปให้หมา หมาจรนำเนาะ
อืม ก็ให้แม่แหล่ได้บุญเด้อ หนูสิเอาไปให้หมาจรนำ
เว้าใหม่ติล่ะบ่ได้ยิน
ให้แม่เลาได้บุญได้ทานเด้อ เพราะว่าเป็นเงินเลา เลา หนูสิแบ่งไปให้หมาจรนำนี่ สงสารเพิ่นอยู่บริษัทก็ลักให้ตลอด มื้อแหน่บ่ได้ให้ก็หลิโตนหลิโตน บ่มีไผให้เนาะ บ่จักสิกินอยู่ไสอิหยังจั่งใด
อืม
ก็สิ ก็สิมีไว้หลังรถตลอดเนาะ แบ่งใส่หลังรถแบบ ยามเราบ่มีข้าวเหลือจั่งซี้
หมา
เราก็สิได้เอาอาหารเม็ดให้เพิ่นกินจั่งซี้นะ
หมาบ่มีเจ้าของนั่นแหละ เว้าง่ายง่ายหมาจร
แม่น หลิโตน หมาที่หนูเคยเอาไปเฮ็ดหมันนั่นล่ะ อยู่บริษัท มีอยู่ มีอยู่สามตัวตอนนี้ แต่กี้มีสี่
เพิ่นเอิ้น เอิ้นหมอมาให้เฮ็ดหมันพร้อม ก็ได้บุญอีกแบบหนึ่งเนาะ
เพจเขาเอาไปเฮ็ดให้ฟรี
หมอ เขาเจ้าเฮ็ด เอาไปเฮ็ดให้ฟรี ว่าหมาตัวนี้มันออกลูกแล้วบ่มี บ่มีคนเลี้ยงบัดนี้ก็
ลูกมันหนูก็หาเจ้าของให้ได้แล้วรอบนั้น
ลูกมันก็เขาเจ้าเอาไปเลี้ยงแหน่เนาะ
แม่น
เราโพสต์เฟซในบุ๊กก็มีคนติดต่อเอาไปเลี้ยง ก็ได้บุญไปอีกแบบหนึ่งไง
บ่ก็ หมู่เอาไปให้ญาติเลี้ยงอยู่บ้าน
อืมแต่เราก็ได้บุญ
แม่น
นั่งจะคอจะแคแล้ว ขอบคุณเด้อแม่แหล่พู้น
เป็นระเบียบเรียบร้อยคันยามกิน
ลูกเต้า ลูกเต้า โอ้
โอ๊ย ขอบคุณค่ะที่ลูกโอ๊ยโอ๊ยขอบคุณค่ะ
ขอบขอบคุณคุณแม่เดะล่ะขอบคุณคุณแม่คุณพ่อนะ
อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเด้อเด้อ
พอแล้วไหมน้องกินเยอะแล้ว พอแล้วแหละแม่ว่า
ขอบคุณแม่แหล่
เบิ่งหน้าสนหลอนเสนแหลนอยู่
<laughs> น่าสนอน
แน่ แน่
นั่งลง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 
แน่เออ ดูพี่เขานั่งลงสิ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงก่อน
นั่งลงก่อน
นั่งลง
นั่งลงก่อนให้นั่งก่อนจะให้มัน
นั่งลง
นั่งลงก่อน
นั่งลง เอานั่งลงคิงนั่งลงคิง โอเค ถ้าใครนั่งลงจะได้กิน นั่งลงก่อน นั่งลงโอเค
เออ
<laughs> โอ้ยหูเรื่องเถอะว่าลูกหมานี่หืม ลูกหมานี่
หือ
อุ้ยฉันเฉียวเถอะวะเฮ้ยคนสวยของแม่นี่คนสวยของแม่นี่เบิ่งตาโหลตาเหลือกกว่าหมู่
ความสุขของเมียเนาะก็นี่แหละ
พุดดิ้งเวลาน้องจะได้กินขนมน้องใจเย็นๆลูก เบิ่งตาสวดกว่าหมู่
ความสุขเพิ่นเนาะก็เออบ่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะก็
พูดไปเข้ากล่องนะพอ
เอ้าเข้ากล้องพ่อบ่พ่อเว้าพื้นซื่อๆ
ขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณค่ะ
พูนไปกินนมกับแม่ไปโอ้
โอ้ยพุดดิ้ง
พาเล่นหน้าบ้านก็หาวดองๆได้อาหารพร้อม
ไปแม่มีอันอื่นให้กินอยู่อันหนึ่งวันนี้ วันนี้จะให้กินเป็นพิเศษ
มีอาหารเม็ดรสใหม่ด้วยนี่เป็นกระสอบเลยมารอบนี้กูเทื่อซื้อเท่าละได้หน่อย
มา โย
สปอนเซอร์หลัก
ไปกินในบ้านเราดีกว่า
มีมีขนมอันนี้อีกบ่
ไปให้ไปวิ่งเล่นก่อนค่อยกินไป
ไสเอามาเบิ่ง
นี่
โอ้ผู้ลานสามอันพอดี
เป็นการขัดฟันไปในตัว โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เอ้มันดีใจแห้งได้ของกิน
โอ้ยไปกินในบ้านไหม เดี๋ยวจะกิน โอ้ยขาแม่
แม่แหล่ก็ได้บุญแน่นี่พ่อแล้วก็ได้บุญ
ขาอีเมลสั่งหมดแล้วมาให้กอดก่อน
แพทต้าก็ได้บุญนำ
มาให้จอดก่อน มาให้จอดก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ก่อนได้แล้วลูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอบ โอ้ย
ขาสั่มหมดเลยค่ะ โอ้ยขาช้ำหมดแล้วขาช้ำหมดแล้ว ไปกินในบ้านดีไหมอันนี้ไปกินพ่อมันต้องกินนานละ
ภาษาเมื่อเลย ขอบคุณคุณแม่ก่อน
เฮ้ยผู้บ่าวมาแล้วผู้บ่าวมาแล้วเฮ้ยผู้บ่าวมาแล้วยันผู้บ่าวมาผู้บ่าวมา
ขอบ ไปอ้วนปิดคลิปอ้วน
ผู้บ่าวมาแล้วคุณเนี่ย ผู้บ่าวมาแล้ว
ไปเขาบ้านไปเอากระสอบอาหารเขาบ้าน
เฮ้ย ผู้บ่าวมาแล้วนั่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นั่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปหาผู้บ่าวแล้วมากแห้ง
มาเด้อมาเด้อไปกินนมมาเด้อมา
ใครจะกินน้องมาเลย
มาเด้อไปกินนมเด้อ
เลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปกินนมเด้อ มาเด้อ
โบลิ่งมา
ไปไปหมอไฟกันไป
โบลิ่งโบลิ่งยังไม่เข้ามา
บ่ดิ้งบ่ดิ้งบ่ดิ้งมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ เด็ก
บ่ดิ้งบ่ดิ้งบ่ดิ้งเบิ่งมันโคมมันเป็นสัตว์ยากอยู่เด้นั่น
มาเดี๋ยวไอ้สิเอาแห้งมาเขาอยู่
มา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 
ผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้สาว โอ้ยขาแม่สั่มหมดแล้ว
มามา ว่าเดินเร็วๆหน่อยคลิปมันหลายนาทีแล้ว
ไปไปไป ไปหลังบ้านไปให้ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
โอเค โอ้ย
โอ้
โอ้ยเห็ดคือบ่เคยได้กินมาลูกเอ้ยปวดโค้งม่วงบักแดง
ไอ้เพื่อนบอก เขาปิดคลิปดูเลย
มา
ปิดก่อนเลยก็ได้
คลิปนี้เท่ากับเป็นคลิป ทำบุญเนาะได้
ถอยหลัง
อ่า รางวัลเด็กๆได้รางวัลจากคุณแม่นะคะ
เขียนมาบนบนไฟนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ้าวขอบคุณพร้อมกันขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้ย
เดี๋ยวติละ
ว่าจีสวมนะแม่ใครจะได้ก่อนนั่งลงโอเค
เดี๋ยว
บ๊ายบายขอบคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่เจตินาเนาะแล้วก็คุณพ่อเนาะ
นะ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆละ
เอ้าจะเสียวจึงได้ยืนบอกกับประเด็น
เอามันกับ
แม่ให้คนละครึ่งดีไหม
เอาดีๆก่อนเอาเบาเบาเบา
ลูกมันจีโค้มคอยลูกมันจีโค้มคอย
เบามันเดี๋ยวสักก่อนนี่มา
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่เจตินานั่นแหละค่ะที่ว่าซื้อ ฝากเงินมาซื้ออาหารเม็ดซื้อของให้ลูกเนาะขอบคุณหลายๆเด้อก็สิได้แบ่งไว้ให้มาจอนให้แม่เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำๆรวยๆขึ้นไปกว่าเก่าเลยจากที่เราแบบ ทำบุญเนาะจิตใจดีนะแบบซอยเหลือซ้ำว่าทำบุญนั่นล่ะเนาะซอย
อืม
น้องหมาซอยคนซอยพวกเขานี่แหละเนาะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออกขอบใจเด้อครับแม่แหละ
คุณตัวหนึ่งหิวน้ำ
เจอกันคลิปหน้าได้ทุกคนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละ
โอเค อู้
บ๊ายบาย
โอเคโบลิ่งมา
ไปพูดอ่านนะมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเปล่า
เขียวหางแขลูกข่อยน้องจะได้แปรงฟันไปในตัว ไปเลย
เออ กินกระดูกใส่ใส่ไปพอเบิ้ง
โอ้โห บ่ให้บ่ให้บ่ให้ข้างเหลือกตาใส่
ไปพอ คนโอ้แม่เราเบิ่งก่อนเผื่อมันยำกระดูกแต่ว่ามันเป็นขนมยำเล่นเนาะกินได้เอาแม่เอาแม่นี่
กินได้
<laughs> กินได้แล้วบ่ต้องมาหวง
ห่วงเด้บ่ให้เด้ มา
พูนอีกตัวหนึ่งไปใส่ละ
บาย
ตัวหนึ่งไปเอาไปฝังเด้
ฝัง
บ๊ายบายทุกคน
อย่าว่าเอาไปฝัง ไปจอบก่อน
มีคนเอาขนมมาซ่อน มีคนเอาขนมมาซ่อน <laughs> มีคนเอาขนมมาซ่อน มันก็ได้เห็นอยู่แดงๆนั่นโบลิ่งนั่น แต่แดงๆหน่อยๆนั่น มีคนเอาขนมมาซ่อน ไม่แหละเอ้ยเบิ่งหมาเอาขนมมาเสี่ยงนี่ มันเห็นอยู่นั่น นี่นี่โบลิ่งนี่นี่นั่นมันเห็นอยู่โอ้นั่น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 ทำไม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 บ่ได้แกล้งหมาเด้อดิเด้ออ่ะทำไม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  พอขอโทษพอขอโทษพอบ่ได้แกล้งอ้าวโอ้ยไผเห็นแล้วได้กระเซ็ดสองตัวนั่นมันสิมาขวดได้บีเกินทั้งสองนี่มันยังดื้ออยู่โอ้หมาเอ้ยคือสิแซ่บเนาะในขนม มันกินยากว่ะมันกัดถิ่มหรือกัดหยังนี่นั่นเอื้อยมาเลี่ยมแล้วเสียเอื้อยซะเนาะวันนี้เอื้อยกินเป็นมาหน่อยๆแนวนี้วันนี้เอื้อยอันใหญ่กินบ่เป็นน้องกัดให้เอื้อยบ่มันแซ่บบ่โบลิ่ง
พุดดิ้งไปแล้วบุกี้พุดดิ้งไปแล้ว
มันแซ่บบ่
นี่
โอ้กัดกัดให้เอื้อย
อืมชัดเลยเข้าใจว่าบ่แม่นของกิน
โอ้ หมาเอ้ย